สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ข่าวดีธกส.ออกโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อน ให้กู้พิเศษรายละไม่เกิน 10,000 บาท ดอกเบี้ย 0.1% เริ่มวันที่ 15 เมษายน 2563 ค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปออกใหม่กันนะคะธกส.ออกมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อน โดยสนับสนุนสินเชื่อพิเศษ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้เกษตรกรที่เดือดร้อน ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.1% ต่อเดือน รายละไม่เกิน 10,000 บาท ชำระคืนไม่เกิน 2 ปี 6 เดือน และไม่ต้องมีหลักประกันค่ะ ปลอดชำระคืนทั้งต้นและดอกใน 6 เดือนแรก เปิดรับสมัคร 15 เมษายน 63 นี้ค่ะ ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.กล่าวว่า ธกส.ได้จัดโครงการสนับสนุนสินเชื่อพิเศษ วงเงิน 20,000 ล้านบาท เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครัวเรือน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เกษตรกรและครอบครัวเกษตรกร ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ร้อยละ 0.1% ต่อเดือน กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท กำหนดชำระคืน 2 ปี 6 เดือน
โดยไม่ต้องใช้หลักประกันค่ะ สามารถแบ่งงวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืน เช่น กรณีรายเดือน งวดละ 429 บาท 17 สตางค์ กรณีราย 3 เดือน งวดละ 1,287 บาท 50 สตางค์ กรณีราย 6 เดือน งวดละ 2,575 บาท
ทั้งนี้ธกส.เปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านทางช่องทาง LINE BAAC Family โดยสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน QR Code หรือค้นหาด้วย ID ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และจะเริ่มลงทะเบียนพร้อมกันในวันที่ 15 เมษายน 2563 ค่ะ เมื่ออยู่หน้าขั้นตอนการลงทะเบียนแล้ว ให้กดเลือกเมนู และกรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนด โดยรอรับนัดหมายจาก SMS จากธนาคาร พร้อมเตรียมหลักฐานบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชน กรณีไม่ได้เป็นลูกค้าธกส.มาก่อน เบอร์โทรศัพท์มือถือ เมื่อนัดหมายทันสัญญา และผ่านขั้นตอนการพิจารณาสินเชื่อแล้ว ธนาคารจะส่ง SMS แจ้งผล กรณีอนุมัติการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก โดยตรงภายใน 1 วัน ท่านสามารถถอนผ่านตู้ ATM ได้ สำหรับท่านที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการไม่ต้องเดินทางมาที่สาขา สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ทาง LINE BAAC Family โดยช่วงระหว่างการรอลงทะเบียน ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางช่องทาง LINE ไว้ก่อนได้ค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center 555 0555 ค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ